นี้ศิลป์ร้องไห้จะมาดูงานของเอ่อชินยะนะครับทราบว่าคุณมีความคิดเห็นกับงานแบบนี้ยังไงบ้าง
ใช่ครับ สวยครับ
อ่า
ต้องต้องบอกว่าสวยครับ เพราะว่าคนดูเยอะ
แล้วยังไงต่อครับ
ก็อันนี้ถ่ายวิดีโอไว้เป็นหลักฐานได้ไหมครับ
อ่าไม่ไม่เห็นไม่เห็นว่าคุณคือใครนะครับไม่เห็นว่าคุณ
ไม่ได้ครับ เสียงเทียบเคียงกันได้ครับ
ไม่ได้ไม่ได้ให้อธิบายหน่อยว่า
ให้อธิบายใช่ไหมครับ
อ่าปมันมีความอ่า ได้อะไรจากงานนี้แบบนี้บ้างฮะ
ได้หมื่น
มึนนะฮะ
ไม่หมื่น
คนอ่าถ้าเขาเราแบบรู้สึกว่ามันมี ความสำคัญยังไงบ้างครับหรือว่าประเด็นถ้าเกิดไปอยู่ในโรงเรียนแล้วอาจารย์มาตกนี่จะเป็นยังไงบ้าง
ตกครับ
ตกอะครับทำไมตกอะครับ
เออ ผมว่ามันยังไม่สุดครับ
อะไรนะ
ไม่สุดไม่สุด
ไม่สุดนี่คือยังไงครับของไม่สุดนี่
ขี้ไม่สุดครับ
ขี้ไม่สุดแล้วเพราะเพราะอะไรถึงขี้ไม่สุดครับ
ใช่ครับ เดี๋ยวเอาไปเปิดจริงผมตายเนี่ย
พูดจริงเปิดจริงอยู่แล้วพูดต่อเปิดในเว็บมาพูดต่อ
เปิดที่ไหน เอ้าพูดใหม่พูดใหม่ไม่เอาไม่เอาไม่เอาพูดใหม่
เอาหน่อยไม่ได้แล้ว
ก็ดีครับ อ่า attitude ดีฮะแล้วก็
นี่อ่ะ อ๋อ ได้ไงต่อครับ
งานมันครับ งานมันเราจะเห็นว่าเขามีความละเอียดในการ install ที่ ที่ที่ละเอียดอ่อนมากนะฮะตั้งแต่เรื่องของการปล่อยให้มีความหยาบผลงานแล้วก็
อ่า
คือเขาจบงานได้ดีมากครับ
อ่า
เยี่ยมครับ แล้วก็ เป็นการสร้าง dialogue ระหว่างงาน install รวมทั้งงานวิดีโอก็มีความสัมพันธ์กันนะครับ ก็โอเคครับผม ดีครับดีงานชิ้นนี้ครับ
อ่า อืม ขอบคุณครับวันนี้เสร็จแล้ว
ครับผมแล้วก็ aesthetic ที่แบบว่า เออไม่ได้พูดถึงความงามที่งามหมดจดนะครับ เป็นความงามที่แบบว่า เออมีความงามแบบ ในหลักการของวาบิซาบิอะครับอืม
อ่าวาบิซาบิด้วยอ๋อ
ครับผม
วาบิซาบินี่คืออะไรครับ
เป็นอ่า aesthetic แบบแบบญี่ปุ่นครับผม
คือยังไงครับ
อ่าเป็นการกล่าวถึงความงามที่ไม่สมบูรณ์แบบครับ
อาอืม
อื่ ม
มีอะไรจะกล่าวเพิ่มอีกไหมครับช่วงสุดท้ายของ
ก็ ช่วงปิดท้ายของรายการนะครับ
รายการแล้ว
เราจะกล่าวว่า หิวมากครับตอนนี้
โอเคขอบคุณครับ
ศิลป์ร้องไห้